ขอโทษนะคะ
ครับ
ดิฉันจะฝากของให้เรืออากาศตรีหม่อมหลวงศศินนวพงศ์ที่นี่ได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
แค่ฝากบอกว่าคุณแม่ของเขาฝากของมาให้
ได้ครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
เฮ้ย มาได้ไงวะ จ่า
ครับ
ผู้หญิงคนที่เดินออกไปเมื่อกี้เนี่ยเขามาศศินใช่ไหมจ่า
อ๋อใช่ครับเขาเอาของฝากจากคุณแม่หมวดศศินมาฝากไว้ให้ครับ
แล้วทำไมจ่าไม่บอกให้เขารอก่อนล่ะอีกแค่2 ชั่วโมงศศินก็บินลงมาแล้ว
เออผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยครับหมวดพอเขาฝากของเสร็จแล้วเขาก็เดินออกไปเลยครับ
คุณเดี๋ยวก่อน คุณ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ศศินกำลังจะเลิกเรียนคุณจะไม่รอพบเขาหน่อยเหรอครับ
ฉันไม่ได้มาพบพี่ศศินค่ะ ฉันแค่เผอิญมาออกค่ายหมออาสาที่โคราชนี่แล้วคุณแม่ของพี่ศศินเขาฝากของมาฉันก็เลยแค่แวะเอามาให้ก็แค่นั้นเอง
แต่ว่า ถ้าศศินรู้ว่าคุณมาเราไม่รอพบเขาเนี่ย เขาต้องเสียใจมากแน่ๆเลยนะครับ
ทำไมเขาต้องเสียใจด้วยล่ะคะ
คุณก็รู้ว่าศศินมัน
ถ้าเป็นแบบที่คุณคิด ฉันยิ่งไม่ควรอยู่พบเขาไม่ใช่เหรอคะ
ทำไมคุณถึงเป็นคนไร้น้ำใจแบบนี้ ศศินเขาอยากเจอคุณมากเลยนะ
พี่ศศินชอบฉัน แต่ฉันชอบเขาแบบพี่ชาย แล้วฉันก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจด้วย เพราะฉะนั้น ฉันก็ไม่ควรทำอะไรให้เขามีความหวังไม่ใช่เหรอคะ
เฮ้ย พวกแกเห็นไอ้วิทย์หรือเปล่าวะ
ฉันจะไปเห็นได้ยังไงวะเพิ่งบินลงมา มีอะไรวะ
แม่กับน้องมันมาหาแล้วสิแต่ไม่มีใครรู้เลยว่ามันหายไปไหน
คุณน้า สวัสดีครับ น้องดาว
สวัสดีค่ะ
นี่มากันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแล้วเจอรวิทย์หรือยัง
ศศิน
ยังไม่เจอเลยค่ะ พอดีเจ้าหน้าที่ข้างหน้าเขาบอกว่ามีคนรถเสีย พี่วิทย์ก็เลยไปส่งอะค่ะ
อ๋อจ้ะ
คุณหนูสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ คุณน้าสิครับต้องนั่งรถไฟจากประจวบมาโคราชเหนื่อยแย่เลย
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ แค่ได้เห็นหน้าลูกก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ
คุณน้ายังไม่เจอรวิทย์ไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ ตายแล้วนี่เหงื่อเต็มเลยคงจะร้อนมาก เหนื่อยไหมคะ เดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับคุณน้า
แล้วนี่ หิวไหม กินอะไรหรือยังคะ พอดี น้าเตรียมขนมมาเยอะเลยอะค่ะนี่
ขอบคุณครับคุณน้า ผมยังไม่หิวครับ ไอวิทย์
เฮ้ยศิลป์เมื่อเย็นฉันไป
แม่แกมาเนี่ย
ฮะ แม่มาตอนไหนแล้วทำไมฉันไม่รู้ แล้วตอนนี้แม่ฉันอยู่ไหน
ฉันไปส่งแม่แกที่โรงแรมแล้ว พาไปเที่ยวงานวัดด้วยนะเว้ย ฉันบอกจ่าไว้แล้วนึกว่าแกจะตามไป
ไม่เห็นมีใครบอกฉันเลย ขอบใจมากนะเว้ยเพื่อน แม่นะแม่ จะมาก็ไม่บอก
แกอย่าห่วงไปเลย แม่แกมากับน้องดาวน้องดาวน่าจะดูแลแม่แกได้ เออ แล้วเมื่อเย็นแกไปส่งใครมาวะ เห็นจ่าแกบอกว่าเป็นคนที่แม่ฉันฝากให้เอาขนมมาให้
ก็ คุณหมออ้อมเหมือนกันไง
อ้อม โถ่เอ้ย เสียดายว่ะทำไมแกไม่ไปตามฉันวะฉันจะได้ไปส่งเขาเอง
ก็แกบินอยู่ กว่าจะเสร็จก็เกือบ5 โมงแล้วคุณอ้อมของแกเนี่ยก็ต้องกลับก่อนค่ำไม่อย่างนั้นเขาจะโดนอาจารย์เล่นงาน แล้วแกจะให้ฉันทำยังไง จะให้ไปตะโกนเรียกแกข้างรันเวย์หรือไงวู้ไอ้ศิลป์แฟนแกมาหาอย่างนี้เหรอวะ
โชคมันไม่เข้าข้างความรักของฉันเลยว่ะ
ไม่เข้าข้างอะไรวะ เขายังอยู่อีกตั้งหลายวันแกก็ ค่อยไปหาเขาพรุ่งนี้ก็ได้
เออจริง พรุ่งนี้แล้ว ฉันจะได้เจอคนที่ฉันเฝ้าคิดถึงอยู่ทุกวันทุกคืน
ไอ้ศิลป์ ฉันว่า คุณอ้อมเขาดูท่าทาง
เขาทำไมวะ
เขาดูเป็นคนใจแข็งแล้วก็ ตรงไปตรงมามากเลยนะเว้ย
เขาคงแสดงให้แกเห็นสินะ ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับฉันนะ
เปล่า ไม่มีอะไรเว้ย
เออ มันก็เป็นแบบนี้มาตลอดแหละ ฉันชอบเขาฝ่ายเดียวมาตลอด ตั้งแต่เรายังเด็กวิ่งเล่นด้วยกัน เขาก็คิดกับฉันแค่พี่ชายคนหนึ่งอะ
แล้ว แกก็ยังรักเขาเหรอ
แกบอกว่าเขาตรงไปตรงมากับความรู้สึกของตัวเองไม่ใช่เหรอวะ ฉันก็จริงใจกับความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน ฉันรักอ้อม และในเมื่อเขายังไม่มีใครอ่ะ ฉันก็ยังมีโอกาสนี่หว่า จริงไหม
แกนี่ น่าทึ่งสุดๆเลยเว้ยเพื่อน
แกจำคำถวายสัตย์ปฏิญาณของเราไม่ได้เหรอ ทหารอย่างเราอ่ะ หัวถวายแด่พระเจ้าแผ่นดิน ร่างกายอุทิศเพื่อชาติ ก็เหลือแต่หัวใจนี่แหละวะ ที่เป็นของเราเอง แล้วแกจะให้ฉันยอมแพ้ง่ายๆ โดยที่ไม่ได้พยายามเลยเลยเหรอวะ
หล่อมาก เท่โคตร
เออ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
สุดๆเลย
<laughs> ไปอาบน้ำ
เฮ้ย ไปไหนกันวะ
สถานีรถไฟไปส่งแม่กลับประจวบ
เดี๋ยวมา
เฮ้ย ขับรถกันดีๆนะเว้ย ฝากกราบแม่กันด้วย
ผู้หมวดศศินครับ เดี๋ยวก่อนครับผู้หมวด
ไม่ทันแล้วจ้า มีอะไรเปล่า
คุณพ่อของผู้หมวดศศินโทรศัพท์มาครับ บอกว่าคุณผู้หญิงกำลังจะมาถึง ให้หมวดศศินไปรอรับที่สถานีรถไฟด้วยครับ ป่านนี้รถไฟก็คงใกล้จะมาถึงแล้วล่ะครับ
แม่ไม่น่ารีบกลับเลย น่าจะอยู่ไว้ถึงวันอาทิตย์ นี่พรุ่งนี้ผมเลยต้องไปช่วยศศินมาทำห้องน้ำให้สาวแทนเลย
เอานา ถ้าแกกับน้องดาวต้องใช้แรงงานอะไรอ่ะ ฉันช่วยเต็มที่เลย
ไม่ต้อง น้องฉันเป็นครูบาอาจารย์ ไม่มีวันนุ่งกระโจมอกอาบน้ำกลางแจ้งท้าสายตาหนุ่มๆที่ไหนแน่นอนเว้ย ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ต้องเลย ฉันรู้นะว่าถึงฉันใส่กระโจมอกเนี่ยก็ไม่มีใครอยากดูหรอกใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ ศศินมีแฟนแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะชื่ออาภาลักษณ์
ไม่ใช่นะครับคุณน้า ยังไม่มีแฟนครับ ผมชอบเขาข้างเดียวครับ
ชอบเขาข้างเดียว เป็นไปได้เหรอจ๊ะพี่ศศินจะมีได้วยเหรอผู้หญิงที่ไม่ชอบพี่เนี่ย
มีสิจ๊ะเยอะแยะไป และนอกจากผู้หญิงคนนั้นนะ ก็ยังมีน้องดาวอยู่นี่ไง
โอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวนะคะใบนี้เดี๋ยวนะคะโอ้ ขอโทษค่ะ
หนูนี่ถือเองถ้าจะอาบไม่ไหวหรอก มาอาช่วยเองแล้วกันไปเร็วๆเข้า
ใบหนึ่งค่ะ
ศศินอยู่ไหนนี่จะไม่มารับแม่หรือไงนะเอาร่มมานี่อาบเร็วๆเข้าเดี๋ยวรถออก
แล้วมาวันเดียวเองเนี่ยคุณธรณีขนอะไรมาเยอะเลยคะเนี่ย
ไปจ้าไปจ้า
ทางปลอดภัยนะครับคุณน้า น้องดาว
จ้า
ไปกันเถอะจ้ะแม่
ขึ้นรถอะไรตรงไหนนี่คุณชัยให้ใครมารับหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ย
นั่นพี่ศศินนี่คะพี่ศศิน
อ๋อ
แม่
ตายจริง นี่ยาแก้ปวดท้องที่พี่มารีฝากให้รวิทย์ น้าลืมตลอดเลยอะ นี่รวิทย์ไปหรือยังเนี่ย
เอ้านั่นไง พี่วิทย์พี่วิทย์จ๋าพี่วิทย์จ๋าพี่วิทย์ลืม อะไรกันนะลำเพาเดี๋ยวฉันเรียกพี่วิทย์ให้
ไม่ต้องอย่า ยื่นหัวไปข้างนอก
นะลำเพาทำไมอะจ๊ะเป็นอะไรเนี่ย
ทำตามที่น้าบอกเถอะ
ลำเพาเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ไม่เป็นไรนะ
สวัสดีครับ เน๋ง ศรัณย์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน 31 จะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุก รายการโดนใจนะครับ และอย่าลืมติดตามชมละครภาตุฆาตนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลา 20:10 น.ทางช่องวัน 31 รับรองสนุกเข้มข้นแน่นอนครับ